ความสนุกไอ้ความสนุกของของเพลงพื้นบ้านนี่เขาก็เว้นเรื่องทุกข์ใช่ไหมแต่ไม่ได้หมายความว่าในเพลงไม่มีอารมณ์เศร้า ไม่ใช่นะอารมณ์เศร้าเยอะนะคะมันก็หลากรสอย่างที่อาจารย์ว่าแต่ว่าความทุกข์ก็ไม่ค่อยพูดถึงเขาก็จะพูดตลกตลกแม้กระทั่งเรื่องที่จริงจังเช่นเรื่องเกี่ยวกับศาสนา ก็เอาเอามาพูดถึงเป็นเรื่องตลกได้เป็นเรื่องเพศได้นะแม้กระทั่งบทสอนนาค <laughs> สอนพ่อนาคเนี่ยนะสอนมาดีๆตลอดพอตอนจบก็เอาแล้ว เอาเลยอย่าไปเตะตะกร้อก็อย่าไปล่อหมากรุกเห็นเป็นความสนุกมันผิดพระวินัยก็อย่าไปเกี่ยวสีกาให้มันจับพาศีลเกเออเงอ ศีลจะโดตั้งเอบวชอยู่ก็ไม่ได้นะเอาสักหน่อยแทรกไป <laughs> นิดนึง นี่วิธีนำเสนอเรื่องเพศจะทำไงบ้างคะเช่น ปกติถ้าพูดตรงๆเขาเรียกว่าอะไรลูก กลอนแดงตรงเลยนะอวัยวะเป็นอวัยวะพฤติกรรมเป็นพฤติกรรมเลยนะ อืมอืมอืมไปเลยอันนั้นกลอนแดงเขาเล่นดึกๆเฉพาะคนที่แก่ๆแล้วนะถ้าเป็นหัวค่ำหัวค่ำอะไรเงี้ยหรือว่าเวลาเล่นผ่านสื่อเขาก็ต้องใช้คำอื่นๆที่แยบคายนะฮะคนไทยฉลาด เนาะเนาะมีภูมิปัญญาทางภาษาเยอะเพราะฉะนั้นเราใช้วิธีอะไรบ้างเช่นหักข้อรอรู้จักไหม หักข้อเหมือนหักอ้อยอ่ะหักป๊อก เว้นไว้แล้วให้ไหมคะให้เติมเอาเองเช่น น้องจ๊ะน้องจ๋าดูหมาให้ด้วยสระอวย อย่าปล่อยให้หมากัด เติมเองเขาเรียกหักข้อรอ ทีนี้ถ้าสมมุติหักข้อรออย่างเดียวแล้วคำมันไม่หายมันเติมคำอื่นๆมาเขาก็เรียกว่าหาหาวิธีเลี่ยงเลี่ยงใช่ไหมคำที่คล้ายๆกันก็ได้เนาะเอ่อไหว้ผู้เฒ่าผู้แก่ไหว้แม่ยกไหว้ผู้เฒ่าผู้แก่ไหว้แม่ยกล้วงกระเป๋าเกลากะ <laughs> โลกเนี่ยเห็นไหมอย่างนี้คือใช้หักข้อด้วยแล้วก็หาคำอื่นแทนด้วยนึกออกว่าเออนะไหว้น้องสาวโสภาหน้าตาดีก็ไหว้น้องสาวโสภาหน้าตาดีกำลังเอามือเกา ไอ้นี่ <laughs> อย่างเงี้ยเออนะแล้วก็เลี่ยงไปแล้วก็เลี่ยงไปหนึ่งเป็นต้นทีนี้หากข้อเราละคำเลี่ยงละคำผวนต้องสอนไหมคำผวน โอ้ยพวกเราเก่งเชี่ยวชาญเรื่องคำผวนใช่ไหมอ่านแล้วจะไม่สับพริผวนน่ะ ต้องอ่านนะต้องอ่านนะอู้ยสนุกมากนะเจ้าเมืองโคตวย <laughs> อะไรอย่างงี้โอสารพัดแล้วหนูไปอ่านเขาหาทุกประโยคเลยอ่ะเก่งจริงๆคนคิดนะคิดได้ยังไงนะ ของของของเพลงพื้นบ้านก็เยอะเยอะนะคะ อย่าไปนั่งแอบเสาบังเงาสีก็ให้มานั่งในนี้จะได้สนทนา อย่าไปนั่งนอกชาแล้วจะเป็นการชั่วช้าเชื่อนอกบายนะเข้ามาข้างใน นานนานมาทีเดือนปีมาเที่ยวจะนั่งเปล่าใจเปลี่ยวจะนินทาตอนปลายแล้วก็เตรียมอาหารมาเตรียมอาหารมาเยอะๆๆๆๆกับข้าวกับปลาเตรียมมาเยอะแยะเลยนะเออก็บอกเยอะมากเลยอ่ะนะแล้วก็เอาหมากมาให้ด้วยอ่าแต่เตรียมหมาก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 มานะสุดท้ายเป็นตลกตอนสุดท้ายเลยปึ้งเลยนะ กินหมากมันยันส้มโอฉันมีอยู่เมาลมออกหูกินประเดี๋ยวก็หายส้มโอสองกลีบแม่หนูกันหนีบมาฝากกินแก้ยันหมากหายกันรู้ไหม เวลามันยันตัวสั่นกินส้มเอิงเอย ถ้าไม่หายดีหมเดียวเดียวก็หาย เอ๊ะ โอ้ยนั่นเครียดมากเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวเองเครียดมากอ่ะไม่ต้องหันมองใคร ดึงผมดึงผมอะไรวะ ดึงผมดมอะไรวะ <laughs> อาจจะคิดเอา <laughs> มีสั <laughs> วิธีอื่นๆอย่างเช่นคำผวนแล้วนะสัญลักษณ์ใช้สัญลักษณ์สัญลักษณ์เยอะมากเลยเอาลูกลองคิดสิสัญลักษณ์ในวรรณคดีไทยอวัยวะผู้ชายอะไรเป็นสัญลักษณ์ได้บ้างลูกคนละคำนะห้ามซ้ำนะ อวัยวะผู้ชายอะไรเป็นสัญลักษณ์ได้บ้าง
กล้วย
กล้วยเก่งมาก จำปีเล็กนิดเดียว เออ ของผู้หญิงล่ะของผู้หญิงล่ะ ประตูก็ได้ประตูก็ได้นะเปิดประตูแล้วประตูแบะเชียวนะอะไรเงี้ยนะหญ้าขึ้นรกอะไรนะเขาจะมีคำพูดเนาะ หอยใช่ไหมลูกใช่ หอยนี่ตรงที่สุดครูเนี่ยเคยคิดนะทำไมเขาถึงเปรียบกับหอย หนูคิดว่ามันคืออะไร ขยับได้เหรออ๋อ <laughs> ข้างหลังว่าไงลูกข้างหลังว่าไง ทำไมถึงเปรียบกับหอยคะ ฮะ มันอมอะไรก็ได้เหรออ้าวตายแล้ว บ้ หอยที่พี่ตามหาไปดูอุตสาหะพี่จะบอกลักษณะพูดเป็นในใน หอยกาบก็ไม่ใช่คล้ายๆหอยแครงตรงกลางมีแอ่งบอกตรงก็อายมันไม่มีหูไม่มีตาแต่ว่ามีหนวดเต็มตัว ไม่มีหางไม่มีหัวชี้เหตุบอกให้ไม่อยู่ในน้ำอยู่ตามบนโคก ไม่อยู่ในน้ำมันอยู่ตามบนบก ช่องแคบมีโคกมันช่วยอมกล้วยไข่ หอย สัญลักษณ์ความเปรียบไม่ต้องพูดถึงหลายในก็ไม่ต้องพูดสองแง่สองง่ามมาผ่านหมดแล้วเปิดลูก นี่ครูจะภูมิใจนำเสนอพลายแก้วล่องทัพเขาเพิ่งเล่นเขาเพิ่งเล่นกัน ออกมาเลย ขอขอตัวช่วยหน่อยนะคะขอแนะนำพี่ข้าวตังจ้า ถ้าพี่ข้าวตังออกมาก็ต้องพี่น้ำนะคะ อ่าร้องเพลงทำนองลาวเนี่ย
ครับผมอาจจะ เท่าไหร่นะครับตอนไม่ค่อยสบาย
ร้องร้องรับไปทุกทุกทุกอะไรนะคะท่อนท้ายด้วยท่อนท้ายด้วยนะ โอ๊ยพรุ่งนี้จะไปเมืองเพชรจะไปซื้อเบ็ดสักแปดเจ็ดแปดคันเราก็รับสามสามทั้งหมดเลยนะลูกนะอ่าหนึ่งสองอึ๊บ
เอ้ยเอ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 ยพรุ่งนี้กูจะไปเมืองเพชรไปซื้อเอาเบ็ดสักเจ็ดแปดอันพรุ่งนี้กูจะไปเมืองเพชรไปซื้อเอาเบ็ดสักเจ็ดแปดอันเกี่ยวปากกระชักสีเกี่ยวปากชักสีให้อีนางคนนี้หายคันหายคันเอ้ย
เอ้ยเออเออเออเอย พรุ่งนี้กูจะไปเมืองกรุงจะไปซื้อไม้ซุงสักเจ็ดแปดอันพรุ่งนี้จะไปเมืองกรุงไปซื้อไม้ซุงสักเจ็ดแปดอันเอาซุงมาสองสามหอบ ให้พวกเองคงชอบละหายคันหายคันเอ้ยเออเออเอยเอ้ยเออเออเอย
ไปตัดปุกก็ที่บางยี่ขอนแล้วจะไปตัดบอนที่บางยี่ขันไปตัดปุกก็ที่บางยี่ขอนแล้วจะไปตัดบอนที่บางยี่ขันเอามาตำตำทิมทิมเอามาตำตำทิมทิมให้พวกมึงแหกยิ้มสามคืนสามวัน
เอ้ยเอ้ยเออเออเออเอยหล่อแหลมาตั้งแต่ในท้องและอีดอกฟักทองตั้งแต่อยู่ในครรภ์มึงหล่อแหลตั้งแต่อยู่ในท้องและอีดอกฟักทองแต่อยู่ในครรภ์อยู่แต่ดอกมันยัง อยู่ในแดน ทันเอ้ยเออเงยเอ้ยเออเงย ได้ยินได้ยินครับ มันติดนะคะ
เก่งมาก อันนี้ไม่ค่อยได้อารมณ์หรอกลูก ต้องไปดูของจริง อันนี้มันของไม่ขึ้นหรอก หนึ่งเช้า สองไม่ได้แต่งตัว ปกติเพลงพื้นบ้านนี่ต้องแต่งองค์นะ พอแต่งมาแล้วอะไรมันอะไรมันมา มันขึ้น ขึ้น มันไอ้ที่นอนนอนอยู่ลุก ทุกอย่างลุกหมด อารมณ์ก็ลุก เอาสามีแบบแผน มีแบบแผนของการร้องการเล่นนะ ถ้าเป็นเป็นมหรสพเป็นเพลงพื้นบ้านที่มีการแสดงเขาเริ่มจาก ไหว้ครู พอไหว้ครูเสร็จเขาไหว้ผู้ชายก่อนนะ ลูกดูนัยยะเขานะคะ เขาจะให้ความสำคัญกับเพศชาย ผู้ชายขึ้นก่อนแล้วผู้หญิงถึงจะไหว้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นบทที่สองบทเกริ่น บทเกริ่นในที่นี้คือการออกมาทักทายผู้ชมนะคะชาวเพลงก็จะมีเพลงส่วนตัวเขาเรียกเพลงออกตัว สวัสดีพี่น้องที่รักทั้งหลายวันนี้เรามาแสดงนะงนงี้งานฝากตัวด้วยนะผิดพลาดประการใดก็ไปแก้จบ แต่ไม่ใช่คนเดียวไม่ใช่คนเดียว โบราณเนี่ยนะคะทุกคนที่เล่นเนี่ยต้องออกหมด เพราะฉะนั้นครูเขาจะแต่งเพลงเฉพาะให้อ่าสมมติลูกน้ำเป็นสาวหวานเขาจะแต่งให้หวานหวานอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ตังสาวเปรี้ยวเขาก็จะแต่งแบบเปรี้ยวๆสมัยของครูตอนเด็กๆตอนเด็กๆนะครูคล้ายแต่งให้ โหยน่ากลัว คำนึกบอก ร้องไม่ได้หรอก เพราะคือคำคำท้าทายชาวบ้านเนี่ยน่ากลัวมากน่ากลัวมากแต่แต่ที่พ่อแต่งให้ที่พ่อให้ร้องไม่ใช่พ่อแต่งหรอกพ่อเอาของเก่านะนะฮะเอามาให้ร้องเนี่ย เออจะจะชอบว่าตอนตัวเด็กๆร้องได้มันน่ารักนะก็จะไปลงเออแต่งตัวเสร็จแล้วออกมาเจอคนอะไรเงี้ยพ่อก็จะบอกนะแล้วก็จะบอกว่า แหมปีนี้ตอแหลกว่าปีกลายอย่างเงี้ยเออน่ารักคนก็เอ๊ะตัวนิดเดียวตอแหลแล้วอะไรเงี้ยนะ <laughs> โอเคน่ารัก แต่ครูไม่ได้ร้องกันนานแล้วไม่ได้เล่นนะคะ บทเกริ่นที่พอเขาออกมาทักทายกันแล้วใช่ไหมหลังจากนั้นเขาก็จะสมมุติเหตุการณ์ผู้ชายก็จะสมมุติว่าเนี่ยต้องไปหาผู้หญิงนะไปเจอผู้หญิงกันหน่อยเป็นเรื่องแล้วเข้าเรื่อง เล่นแบบละครเลยอะ ผู้หญิงอยู่ที่ไหนนะอ๋อสาวทับแก้วเขามีงานไงเดี๋ยวไปจีบสาวทับแก้วกันหน่อยก็ต้องเดินทางไปใช่ไหมตามธรรมเนียมนะต้องเดินทางเดินด้วยเท้านี่แหละนี่ก่อนจะออกจากบ้านต้องทำไงคนไทยวรรณคดีไทยไม่ว่าราชสำนักหรือชาวบ้าน ก่อนจะออกจากบ้านต้อง อาบน้ำแต่งตัว ชาติอื่นเขาไม่ค่อยอาบน้ำเราจะอาบเราไปอยู่จีนเนี่ยรู้เลยว่าอืม นะแล้วก็กลิ่น หนูมีเพื่อน <laughs> อืมก็แต่งตัวก่อนอาบน้ำแต่งตัวนะแต่นู่นนี่ผัดหน้าผัดพระถ้าเป็นผู้ชายเขาก็อาราธนาพระเพลอะเอาไปด้วยนะอันนี้ก็จะสะท้อนวัฒนธรรมท้องถิ่นไปใช่ไหมคะอาบน้ำผู้หญิงก็จะไปอาบน้ำก็ยังตีนผ้าก็จะไปส่งคงคา ดังใจล้างโน่นล้างนี่ล้างปี้ล้างก้นล้างข้างล่างข้างบนข้างนอกข้างในอะไรอย่างเงี้ยไปก็อะไรนะ แต่จะล้างโน่นล้างนี่ซึ่ง ล้าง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 เลยว่าจนขึ้นมาข้างบนมาอาบน้ำมาแต่งตัวหยิบเข็มขัดมาคลัดพุงอะไรอย่างว่าไปแล้วก็ออกไปเจอผู้ชาย ทีนี้ก็เขาสมมุติผู้หญิงก็ใครมาเรียกนะ อ๋อขอดูหน้าหน่อยจะเอ๊อะไรอย่างงี้นะเจอกันพอมามาเจอมาโต้กันเขาเรียกว่าบทประ บางจะว่าถ้าเป็นครูครูเก่าๆเรียกปะละจริงคือคำว่าประประคือปะทะโต้กันค่ะบทโต้กัน อันนี้เป็นหัวใจของการเล่นเพลงจะโต้กันด้วยเรื่องอะไรก็ได้สารพัดเรื่องตั้งแต่กระไดลงมาเรื่องหมูเรื่องหมาเรื่องนาเรื่องอะไรเต็มหมดเออถ้าลงไปดูในเพลงเอ่อในเพลงอีเซลนะคะไปเปิดดูในในในภาคผนวกของครูจะเห็นว่าโอ้เยอะจริงๆแล้วสำนวนนี่สนุกมากนะ ทีนี้บทประปกติแล้วมีอยู่สามแนวครูเป็นคนคิดเองนะอันเนี้ยถ้าใครไปเอาของครูไปอะจงรู้ไว้เลยว่าครูเป็นคนคิดในแผ่นดินเนี้ยครูคิดเองไอ้สามแนวเนี้ย หนึ่งแนว รักเกี่ยวกันเกี่ยวกัน เกี่ยวกันธรรมดาแล้วเลิกเกี่ยวกันแล้วได้กัน ได้แบบดีคือแต่งงานเขาเรียกตับสู่ขอตับแปลว่าชุดแปลว่าเรื่องนะคะ สู่ขอกันเลยยกขมัดมาเลยโอ้โหโหโหแต่เล่นในเพลง หรือรักหาพาหนีผู้ชายมาเคาะหน้าต่างน้องปีนหน้าต่างลงมาเหยียบหัวพี่ลงมาเลยเราพากันหนีก็ได้ค่ะได้กันได้สองแบบดีก็ได้ถูกแบบแผนก็ได้ไม่ถูกก็ได้พัฒนาการไปเรื่อยๆรักกันกันได้กันแล้วอะไรแล้วเนาะทีนี้มีมือที่สามถ้าเป็นผู้ชายเอาผู้ชายมาแย่งผู้หญิงคนเดียวกันใช่ไหมด่ากันเขาเรียกชิงชู้ ตับชิงชู้ผู้ชายกับผู้ชายด่ากัน ถ้าหากว่าเจอกับผู้หญิงผู้หญิงเข้ามาอ๋อคนที่ได้ใหม่เป็นเมียน้อย อยู่ที่บ้านมีเมียหลวงแล้วเมียน้อยกับเมียหลวงมาจึ้งจึ้งจึ้งด่ากันเราเรียกว่าตามตีหมากผัวหมากเมียก็ด่ากันไฟแลบเลยไฟแลบเลยนะ ก็มีตัวอย่างการด่าด้วยใช่ไหมเออของอะไรนะ อะไรอะไรนะเออ มึงรักให้หมดสิมึงก็กดให้จมเลยสิให้เหลือแต่พวงข้าวต้มตุ๊กติ๊กสองใบ อย่างเงี้ยนะเมียน้อยก็ทำไมไม่กดให้มิดทำไมไม่ปิดให้อยู่ปล่อยให้หลุดปากรู้มาทำอะไร โอ้ให้คาไว้เลยอย่างนี้ไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยเราจะถึงพริกถึงขิงนะคะ อะไรตกละนั่นทำอะไรกันไหนจงบอกแม่บัวพันหน่อยเป็นไร <laughs> อะไรสำคัญใช่ไหมลูก ทิปครูเหรอไม่ต้องให้ทิป สองแนวลองภูมิ ลองภูมิคือการถามปริศนาธรรมทั้งหลายทดสอบภูมิปัญญากันผู้หญิงส่วนใหญ่จะถามผู้ชายเพื่อจะทดสอบว่าเก่งจริงไหมรู้ไหมทางโลกทางธรรม เขาถามนะบางทีผู้หญิงถามมาประโยคเดียวผู้ชายตอบไปครึ่งวัน พระพุทธเจ้ามีประวัติว่ายังไงเอาตอบสิตอบเป็นเพลงด้วยเอาร้องจิ อัฐบริขารมีกี่อย่างคะมีอะไรบ้างจ๊ะอธิบายจิ ตอบน้องให้ถูกเถอะพอลูกหัวปีเอ่ยจะให้จูบ สักที อย่างเงี้ยตอบไปสิ ร้องเป็นเพลงด้วยนะ พ่อครูเล่าสมัยก่อนเจอแม่เพลงเก่งๆเวลาเขาถามมาตอบไม่ได้วิ่งหนีลงไปเลยเลิกออกจากวงไปเลยแล้วไปไหนไปวัดไปหาหลวงน้าไปถามหลวงน้าก่อนหลวงน้าตอบว่ายังไงพอหลวงน้าตอบมาแล้วทีนี้ต้องแต่งเพลงก็ต้องแต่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 งถ้าไม่แต่งเองไปหาจากครูบาอาจารย์ที่เขามีเพลงอยู่แล้วไปขอเข้ามาแล้วท่องท่อง รุ่งขึ้นไปหาใหม่ไปเล่นกันใหม่ตอนกลางคืนเตรียมไปเลยนะจะไปโต้เขาเขาถามของใหม่ไปอีกแล้วเอาตอบไม่ได้ <laughs> หนีลงออกมาอีกแล้วสรุปว่าพ่อเก่งมากเลยตอนหลังเราจบนักธรรมโทเลยอ่ะพ่อบอก จากการเล่นเพลงอ่ะ เพลงพื้นบ้านไม่ใช่เล่นๆแล้วสิ มันปลูกฝังใช่ไหมมันแนบเนียนใช่ไหม มันทำให้คนรู้แล้วสิรู้จริงแล้วสิ ไม่รู้จริงก็ต้องรู้จริงและการที่การที่เราต้องมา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 โต้กับผู้หญิงเนี่ยมันมีแรงบันดาลใจมหาศาลใช่ไหมผู้ชาย ทำให้เราอยากรู้อะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ผู้ชายเก่งๆนะโลกเราถามอะไรเขาบ่อยๆ เขาจะได้หาค้นคว้าข้อมูลนะ รังไข่มีกี่อย่างนะน้อง <laughs> ถามก่อนเลยอย่างเงี้ย <laughs> ไม่เกี่ยวนะเอาใหม่ <laughs> ต่อไปลองภูมิละแนวเรื่องเรื่องคือเล่นนิทานนะคะนิยายแล้วส่วนใหญ่เราเจอเพลงพื้นบ้านเราก็เห็นเขาเรียกว่าเพลงส่งเครื่องแจกบทเลยนะเราเพิ่งเล่นที่เทศกาลละครเดี๋ยวมีภาพอ่ะเปิดเลยค่ะโอ้ยยังขอโทษขึ้นมาอีกที ทีนี้มีบทลาเลิกเล่นแล้วก็ต้องลากันอวยพรกันโบราณถ้าเขาเป็นการละเล่นเนี่ยสมัยก่อนถ้าเป็นเพลงเรือเนี่ยเขาลาจริงๆนะลาคู่ เขาจะพายเรือไปส่งผู้หญิงที่บ้านเอาสร้อยให้ ผู้ชายนะเขาแหวนให้รักแล้วนี่รักเลยผู้หญิงก็จะเอาผ้าผ้าสบายที่เหงื่อแฉะๆไว้ให้ เอาไว้ดมนะอย่างนี้เป็นต้นพูดเล่นพูดเล่นนะก็จะมีแลกของลากันเองลากันเองพอเป็นการแสดงบนเวทีลาใครคะ ลาผู้ชมลาผู้ชมลาผู้ชมเจ้าภาพอย่างนี้นะคะลาผู้ชมลากันด้วยเสร็จแล้วพอเข้าไปหลังหลังโรงต้องไปไหว้ขอขมากันด้วยต้องลากันเองอีกนะ อ่ะ นี่เป็นตัวอย่างการไหว้ครูบนเวทีของนักเรียนประถมศึกษาและ มัธยมศึกษา ไหว้ครูเวลาครูจะเล่นเพลงตอนนี้ก็ไหว้นะของจริงก็ไหว้กันนะคะถ้ามีเวลาก็ไหว้ข้างบนเวทีไม่มีเวลาก็ไหว้ ข้างหลัง นะ อันนี้ที่ไหนนะ อ๋อพระจอมเกล้า อันนี้เทศกาลละครกรุงเทพพระอภัยมณีปีก่อน นี่ที่สิริราช สิริราชนี่อัศจรรย์มากนะ ไว้ให้พี่น้ำก็เล่ามาเล่าทีหลัง นี่ไปไหว้ครูที่บ้านแม่เราก็จะไปไหว้ทุกปีปีไหนที่ครูไม่อยู่ก็ฝากน้ำไปไหว้แทน รายการโรงรับจำนำ ของช่อง เอ็น บี ที นานแล้วค่ะเลิกไปแล้วไม่รู้ทำไมครูไปออกรายการไหนครูส่วนใหญ่จะออกเขาจะเลิก เฮ้ยโชว์ก็เลิกลูก นี่จะจัดเพราะกล้าอีกแล้วยังหาทีวีลงไปร่วมไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะต้องหา ใครมีเส้นทีวีบอกครูหน่อยนะช่วยครูหน่อยนะคะ ข้อที่สี่เนื้อร้องไม่ตายตัวเพลงพื้นบ้านเปลี่ยนเนื้อได้เอาทำนองเดิมใช่ไหม ทำนองเพลงฉ่อยมีทำนองแน่นอนอีแซลแน่นอนสืบกันมาหลายชั่วอายุคนเราเปลี่ยนเนื้อได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเพลงก็เลยไม่ตายไงเพลงพื้นบ้านดูอย่างนายโยงสิเอาเพลงฉ่อยมาเปลี่ยนเนื้อไปเรื่อยๆเข้ากับสังคมปัจจุบันเล่นสั้นๆใช้มุกตลกของตลก มาแต่งเพลงพื้นบ้านแล้วเล่นโอ้ เนาะแกก็รวยใหญ่แล้วเวิร์กพอยก็รวยรวยนะ ต่อไป อันนี้เคยเคยเรามาร้องที่นี่กันบ่อย เช่นงานเกษียณอาจารย์อย่างเงี้ยนะ ข้อที่ห้า ลักษณะเด่นลักษณะเด่นข้อที่ห้าคือคือสะท้อนภาพสังคมนะคะสะท้อนภาพสังคมถ้าเป็นของเพลงเก่าๆก็สะท้อนสังคมเก่าของใหม่สะท้อนไหม สะท้อนนะเออแต่ในอนาคตอาจจะมีคนศึกษาเพลงอาจารย์บัวก็ได้แล้วก็จะได้เห็นว่าภาพที่ครูชัยมันสะท้อนอะไรบ้าง อ่ะเปิดรูป เพลงมีกี่ประเภทจ๊ะ แบ่งยังไงก็ได้เกณฑ์เยอะแยะเลยใช้เกณฑ์อะไรก็ได้ค่ะถ้าเอาเพศแบ่งแบ่งเป็นเพลง ผู้หญิงเพลงผู้ชายเพลงผู้หญิงมีไหม นะ ถ้าเอาแบ่งเอาจุดประสงค์แบ่งแบ่งเป็นเพลงอะไรบ้างจุดประสงค์ของการร้องเช่น กล่อมเด็ก อืมนะใครร้องเพลงกล่อมเด็กได้บ้างห้องนี้ ไม่มีเลยเหรอใครร้องได้บ้างลูกเพลงกล่อมเด็ก ฟังไหม ถ้าดูท่าทางอยากนอนแล้วใช่ไหมอ่ะหลับตาแล้วหลับตานะเดี๋ยวครูกล่อมให้ <coughs> เสียงก็ไม่ค่อยดี โอ ละเฮ หลับ โอ ละหอก มีลูกคนเดียวเอ่ย ปากก็เบี้ยว ไอ้เจียวก็ทอก อ้าวไม่หลับเหรอ ให้กล่อมเด็ก เปิดเลยลูกเปิด ใช่ไหมจะเกิดก็มีเพลงแล้วอ่ะเปิดเอง กลับเนาะ โตขึ้นมามีเพลงอะไรจ๊ะ เพลงประกอบการละเล่นใช่ไหมอ่ะซ้ายบนไหนร้องสิลูกจำได้ไหม หนึ่งสองอึ๊บ เดี๋ยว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 ใครร้องอะแม่งูเอ๋ยผู้หญิงผู้ชายพ่องูใช่ไหมเอาพ่องูร้องสิหนึ่งสองสาม
แม่งูเอ๋ย
แม่งูก็เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อไหน ย้ายไปก็ย้ายมา แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน บินไปก็บินมา กินหัวหรือกินหาง
เนี่ยเห็นไหมผู้ชายก็ถามหัวหางผู้หญิงบอกเอากลางไปสิ <laughs> เห็นนัยยะไหม <laughs> อีกอันหนึ่งนะพูดถึงว่ามีนัยยะลูกจ้ำจี้เคยเล่นไหม เอาลองสิ <laughs> จุจุเพลงพื้นบ้านเพลงพื้นบ้านต้องมีสัมผัสระหว่างวรรค จ้ำจี้มะเขือเปราะเปราะเปราะเพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งมันต้องไป เคาะเท่านั้นไม่มีแทะหรอกไอ้แทะนี่คนไม่รู้จริงอ่ะเอาไหม จำ พายเรือ อ่ะกระแท่นล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอนแล้วมันก็ต้องไม่สระแอนสิ กระแท่นต้นกลุ่มสาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำอาบน้ำเอาแป้งไหนประเอากระจกที่ไหน เยี่ยมเยี่ยม เขาเอาไว้เสียดสีผู้หญิง เด็กๆอ่ะ เข้าใจไหม จำจี้จำจี้กันจำจี้มะเขือเปราะมะเขือเปราะนี่ใครอ่ะ มะเขืออ้ออ้ออ่ะขบแล้วมันยัง ยังอ้ออยู่เลยอ่ะเข้าใจไหมเพิ่งจะเพิ่งจะเป็นวัยรุ่นน่ะ เออมะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่นกระเทาะกระเทาะเข้าไปล่วงละเมิดทางเพศ พายเรืออกแอ่นไหนทำดิทำท่าดิพุทธพุทธ เชี่ยวชาญเห็นไหมกูว่าแล้วแม่ พุทธพุทธพุทธพายเรืออกแอ่นกระแท่นกระแทกรู้จักต้นกลุ่มไหม ต้นไม้ชนิดหนึ่งมันจะมันมันจะเป็นแหลมแหลมแหลมเนี้ยนะขึ้นตามโคกแฉะแฉะ เข้าใจแล้วใช่ไหมอวัยวะผู้หญิงเนาะ ต้นกลุ่มขึ้นไปโคก กระแทกต้นกลุ่มสาวๆหนุ่มอาบน้ำท่าไหนล่ะอาบที่ไหน ท่าวัดอ้าวคนดีๆไม่ไปอาบที่วัดล่ะเขาอาบที่บ้านกันสิแสดงว่าไปมีพฤติกรรมทางเพศที่วัดใช่ไหม แล้วจะเอาแป้งที่ไหนประจะเอากระจกที่ไหนมาส่องอ่ะเยี่ยมเยี่ยมมองมองอย่านึกว่าคนอื่นไม่รู้นะนึกว่าทำชั่วไม่รู้นะนกขุนทอง ขนลุกไหมว้ายด่าเราเจ็บมาก เออแล้วเราก็เล่นกันทุกวันจามเจ รับรองการวิเคราะห์นี้ไม่มีใครนอกจากอาจารย์บัววิเคราะห์ได้คนเดียว อ้างอิงเลยนะอ้างอิงเลยนะเอออ่ะ อาการละเล่นเด็กเพราะฉะนั้นลูกจ๋าบางทีอ่ะคนโตร้องร้องให้เด็ก ใช่ไหมหรือแม้กระทั่งเด็กร้องเองอ่ะแต่อันนั้นนะลูกมันสอนใจทางอ้อมคนที่ได้ยินด้วยนะ ใช่ไหม เพลงเพลงกล่อมเด็กของภาคใต้ใครเป็นคนภาคใต้บ้างเนี่ย ลูกสาวเฮ้อลูกสาวชาวปากนังลูกสาวเอ้ยลูกสาวชาวปากพนังเอวกลมนมตั้ง <laughs> ไม่ต้องแปลนะ <laughs> นั่งทำเคยแผ่นเคย เคยกะปิแสลงปิ จำไว้เคยเคย นั่งทำเคยแผ่นปั่นให้กลมกลมคมให้แบนแบนนั่งทำเคยแผ่นลูกสาวชาวปากนังวันวันไม่ทำอะไรเล่นแต่ อุ้ยเสียดสีใช่ไหม <laughs> เอาโตอีกนิดนึงมีเพลงของหนุ่มๆสาวๆเริ่มจากเพลงประกอบพิธีกรรมต่างๆใช่ไหม ถ้าบวชนาคมีเพลงอะไร เพลงแหล่ใช่ไหมคะพ่อนางเอ๋ยเมื่อนี้จะชี้สักหน่อย ไปแล้วสองมา เวลาแห่ใช้เพลงอะไร เพลงกลองยาวเป็นเพลงพื้นบ้านนะลูกเรียกว่าเพลงยั่ว ยั่วกลองยาวเคยเล่นไหม เอาโหให้หน่อยสิ หิวเลยหิว <laughs> แล้วมีเพลงอะไรลูกร้องว่าไง มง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 เท่งมงเท่งมงเท่งมงไอ้มีมากรูด ไอ้มีมากรูด ถ้ามีลูกสาว อ้าววะอ้าวเออ ตา ตอนไว้ เอาไปบ้านเราเอาไปหุงข้าวให้แม่เรากินหุงไม่ดีจะตีให้ดิ้นเอ้าหุงไม่สุกละขยุกลงดินให้โยพระแก้วให้ยาพโยเฮ้ยเฮ้ยเย้ยเย้ยเย้ย ตะลุกตุกตุยแม่ปุ๋ยสำลีตุกตุกตุยนะแม่ปุ๋ยสำลีปุยอ่ะเป็นปุยแต่ปุยซุยสำลีอ่ะเออน่ารักอ่ะเอาใจเอาของเราไปเปรียบ ก็ก็ยั่วกันผู้ชายทำผู้หญิงทำโต้กันเหมือนกันนะเพลงอ่ะหนูเอามาใช้เชียร์กีฬาได้นะลูก